ค่ะก็วันนี้นะคะได้มาที่คณะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการจัดโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพค่ะ Young Architect Eco Home Contest นะคะ
ครับ
ซึ่งเปิดโอกาสให้น้องๆ นิสิตนักศึกษาปริญญาโทหรือเทียบเท่าเนี่ยไม่ใช่แค่คณะสถาปัตย์นะคะ
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมนะคะ มัณฑนศิลป์คือทุกท่านใช่ค่ะ
ได้หมดเลย
ทุกสาขาเลยสามารถที่จะส่งแบบเข้าประกวดได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กุมภาเลยค่ะ ซึ่งแบบเนี่ยก็ สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถเราจะไปดาวน์โหลดเพื่อเอาไปใช้งานได้จริง ๆ ก็ถือว่าเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับน้องๆได้ใช้วิชาชีพ ได้ใช้สิ่งที่เรียนมานอกเหนือจากในห้องเรียนเนี่ยนะคะ มาประกอบเป็นองค์ความรู้แล้วก็ประกวดแบบ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างพอร์ตให้กับตัวเองด้วย แล้วก็ยังเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสาธารณชนด้วย
อืม ในช่วงที่ ครั้งแรกด้วยใช่ไหม
รับบทบาทพิธีกรก็ตื่นเต้นดีค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ในช่วงที่แต้วเรียนมีโครงการดีๆแบบนี้เพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้มีการออกแบบ
<laughs> มีค่ะ ตอนเต้าเรียนใช่ไหมคะมีค่ะมีแล้วก็มีโอกาสได้ประกวดแบบด้วยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยจริง
อืม
ๆ ค่ะ
ครับอยากให้แต้วเชิญชวนเนาะเผื่อใครอยากจะมาเรียนออกแบบ
อ่ะฝากเชิญชวนแล้วกันใครที่สนใจ
ใช่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทางคณะนะคะ แล้วก็รวมไปถึง กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยได้เปิดโอกาสโครงการนี้ขึ้นมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มา ส่งแบบเข้าประกวดนะคะ
ครับ
ซึ่งเต้าถือว่ามันเป็นการเหมือนกับยกระดับชีวิตให้กับคนไทยเลยด้วยแหละในการที่งานของเราเนี่ยจะได้ออกไปสู่สายตาประชาชน แล้วก็สามารถจะนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ช่วยยกระดับชีวิตให้กับคนไทยด้วย ยังไงก็อยากให้ส่งแบบกันเข้ามาเยอะๆค่ะ รับรองว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเอง แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะ
ครับ เพิ่งไปรำมาอีกแล้วโดนจ้างใช่ไหมแต้วไปงานอะไรครับ
ไปรำ ค่ะเพิ่งไปรำมาค่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นก็ดีค่ะ ไปรำบูชาที่ นครพนมใช่ค่ะ ก็ถือว่าได้ไปเป็นครั้งที่สองค่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นรำอะไรยังไง
เป็นรำแบบมี เป็นงานที่เหมือนกับเขาให้เราไปรำเพื่อที่จะเป็นการบูชาพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ความตื่นเต้นยังมีเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่า
แน่นอนก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปรำใช่ค่ะใช่
ครั้งเลยเหรอ อันนี้ใช้ระยะฝึกซ้อมนานไหมครับกับท่ารำเพราะเห็นไปมาก
ก็ไม่นานมากค่ะ ก็ประมาณแบบวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างการไปรำครั้งนี้มีไปบูชาหรือขออะไรพิเศษไหมคะส่วนตัว
ส่วนตัว ไม่ได้ขอเป็นพิเศษค่ะ เราก็ไหว้ด้วยความศรัทธาของเราปกติค่ะ
แต่เขาจ้างไปเพราะว่าธุรกิจของเขาปังกลับมาดีขึ้นใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นเรื่องประมาณเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วมีติดต่อมาอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ในปีนี้เอาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปก่อน
น่าจะเป็นปีหน้าเลยค่ะคิดว่าอาจจะไปบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ลงคิวไว้แล้วเหรอครับ
ก็มีติดต่อไว้แต่ว่าเป็นเหมือนแบบที่เคยไปประจำเป็นงานของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เรียกว่าเดินสายทางด้านนี้แล้วมาอีกทางหนึ่ง
ก็เดินตั้งนานแล้วนะ
ใช่ใช่
<laughs> รำตั้งนานแล้วนะคือแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะน้อยคนจะอยู่ดีๆได้ไปรำอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อืม
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเพื่อที่แบบว่าจะได้เหมือนเป็นการรวม ความศรัทธาแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา
เรียกว่าใครจ้าง นางเอกลำนี่จะนึกถึงแต้วคนแรกเลย
ก็อาจจะเป็นเหมือนคนแรกๆที่ได้มีโอกาสรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ
คือจะฝึกซ้อมรำแบบจริงจังไหมอะเพื่อแบบรับงานในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยคิดไว้เหมือนกันนะเพราะเต้ารู้สึกว่ามันก็คือเต้าอะเคยเรียนรำตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเต้าก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยเต้าคิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้เรียนรำแบบจริงจังก็ดีแต่ไม่รู้จะเวลาไหนเหมือนกันแล้วก็
ครับ อืม
ถือว่าใช้โอกาสนี้ในการเหมือนแบบฝึกสิ่งที่เคยเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ นอกจากจะเดินสายรำแล้วยังเดินสายไปงานแต่งบ่อยเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวนะจากเรื่องงานการประกวดแบบบ้านไปเรื่องรำแล้วก็ไปเรื่อง
เห็นปะได้
ได้เหมือน
งานแต่งได้ยังไงงงมาก
ได้ปะ มันเข้ากันได้นะ <laughs>
ช่วงนี้แบบเขาบอกว่าคู่เราเป็นแบบ World Tour งานแต่ง
แต่งเลย
เหมือนมันเป็นช่วงอายุมั้งที่แบบว่าแบบเพื่อนๆก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไป เออมีในหัวเต็มเลยค่ะ ดู Pinterest เอาก็ได้
<laughs> อย่างล่าสุดมีบริการดเนาะเป็นบริการดเหรอ
ฮะ อ๋อค่ะก็เหมือนในงานเป็นแบบล่าสุดไปที่เชียงใหม่ค่ะแล้ว
อา เชียงใหม่
ค่ะ
ก็ธีมเขาเป็นเหมือนต้องใส่ทักซิโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม
หลายคนมองว่าเราเดินสายดูงานด้วยหรือเปล่า
ก็โดนแซวเหมือนกันแต่ว่าอย่าพึ่งเลยเดี๋ยวอืมเดี๋ยว
อืม
อืม
แล้วมีแอบดูจริงไหมคะงานแต่ง
<laughs> ไม่ค่ะไม่ได้แอบดูก็ดูเลยค่ะ
คนในงานแซวเยอะไหมแซว
อืม
คนในงานไม่ค่อยแซวแต่คนนอกงานอะแซวเยอะค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แซวเวลาเราลงรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้ไปซ้อมหรืออยากดูอะไรเป็นพิเศษอะไรเลย
ไม่ค่ะคือเหมือนถือโอกาสแบบไปเที่ยวมากกว่าแล้วเชียงใหม่อากาศดีมากเลยอากาศเย็นค่ะ
จริงๆแอบ plan ไหมว่าไอ้แบบดูแบบคิดไว้ว่างานแต่งในอนาคตจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงพอดูหลายๆงาน
ไม่ได้ plan เลยไม่ได้เป็นคนไม่ plan อนาคตอะไรเลยแบบอยู่กับตรงนี้ตอนนี้
เนี่ยแอบคิดรูปแบบว่าจะเป็นยังไงดีงานแต่งฉันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะได้แต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยไม่คิดดีกว่าคือเหลืออย่างที่บอกคือเหมือนแบบเราอยู่กับตรงนี้ตอนนี้ดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้คือบอกใครหรือเปล่าคะว่าจะแต่งหรือเปล่า
แบบ บอกกล้องเนี่ยแหละค่ะไม่ได้บอกใครค่ะ
พี่เขาคือ
อ่ะอยู่ก็เขิน
ชงเนาะเราอ่ะอืม
แต่พี่เขาว่ายังไงเธอพี่นายอ่ะโดนแซว
แล้วพี่เขาเขินไหมอะเวลามีคนมาแซวว่าแบบเป็นการซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ค่ะแต่เรามาเขิน
อืม
<laughs>
มีแยบๆบ้างไหมคะเพราะว่าเราก็คุ้นเคยแล้วกับครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีคุยไหมคะ
ก็ยังไม่อยากจะพูดว่าคุ้นเคยเหมือนเราก็ค่อยๆรู้จักมากกว่าค่ะอืม
อืม เรียกว่าไปได้สวย
สวยเนาะ
ก็ถือว่าดีค่ะก็ถือว่า
อ่ะ อ่ะ 6 เดือนที่ผ่านมามีฉลอง
<laughs>
ใช่ค่ะก็ฉลองเรื่อยๆค่ะ
อืมคือนับเป็นยังไงครับฉลองเป็นรายอาทิตย์หรือรายเดือนอะไรยังไง
เป็นเดือนเป็นเดือน ครบรอบเดือน
<laughs> คือเหมือนก็หาเรื่องแบบทานข้าวแหละไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่นั้นใช่
อืม
ช่วงนี้ก็แบบ enjoy กับการทานข้าว
ค่ะ ใช่ก็ enjoy อยู่แล้วปกติก็ enjoy อยู่แล้วค่ะ
อืม
เหมือนเติมความหวานเรื่อยๆเนาะ
อืม <laughs>
คือเราพอว่างปุ๊บก็หาเวลาสวีทตลอด
เออ ก็ แหมก็แต่ว่าทุกคนแหละเหมือนแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเหมือนกับเหมือนเราก็ ถ้าเรารู้สึกดีกับใครเราก็อยากจะแบบ ให้รู้บอกให้เขารู้เนาะหรือว่าอะไรประมาณนั้น
อืมหลายคนก็เลยแซวว่าความหวานแบบไม่มีแผ่วเลยคู่เราไม่ตกเลย
เนาะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
ฮึก็ไม่ <laughs> ก็ไม่นะ
อืมน้ำตาลขึ้นตลอด
อย่าลืมส่งแบบประกวดกันนะ15 กุมภานี้ค่ะ
ตอนขึ้นซูชิ
ตอนนี้เช็คเบาหวานยังครับเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยทานน้ำตาลค่ะอ้วนนะคะ
เออความรักหวานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ค่ะ
อ่ะทำถึงเรื่องดราม่าหน่อยละกันดราม่าก้มต่ำ
ดราม่าก้มต่ำทำไมหรอ
ที่ไปเต้น
อ๋อที่ไป
กลาง
อ๋อ
เต้นกลางสี่
สี่แยกไฟ
ตรงกลางสี่แยก
แยกแล้วก็มี
มีคนมาคอมเมนต์
อ๋อ ค่ะ
ตอนแรกมีมิวมาคอมเมนต์ก่อนใช่ไหมแล้วก็กืลายเป็นว่ามีชาวเน็ตดราม่าไปอีก
อ ม ค่ะ ค่ะก็เออเหมือนกับมันก็เป็นอะไรที่เราอยากโปรโมทเนอะแล้วเราก็คิดว่าทำเราก็ขออนุญาตแล้วก็ถ้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าตอนนั้นก็ไฟทางม้าลายก็เป็นเขียวอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพี่ๆตำรวจเขาก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราไม่ได้แบบให้เขามาดูแลเป็นพิเศษอะไรอะไรเงี้ยแค่เหมือนขออนุญาตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้ไปรบกวนการจราจรอะไรใช่ไหม
การจราจร
ใช่ก็คือกล้องโทรศัพท์หนึ่งอันแล้วก็เราก็แทนที่จะเดินปกติแล้วก็ก้มต่ำก้มต่ำ
<chuckles>
ก้มต่ำแค่นั้น that's it
เออ
ก็คือเหมือนถ่ายแป๊บๆว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะมันก็แค่แบบถ้าเท่าที่เห็นในวิดีโอก็คือเป็นแค่1 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สัญญาณไฟก็อาจจะประมาณ2 นาที <laughs> ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงรู้สึกไงที่คนมาดราม่าแล้วแบบมาวิจารณ์ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
อ๋อ
แบบไม่รู้เรื่องราวก่อน
คือแต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ในแบบช่วงสถานการณ์ที่อะไรก็ดราม่าง่ายอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รับฟังค่ะบางทีแบบเราก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยอะทำอะไรในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเราได้เห็นคอมเมนต์ที่เป็นข่าวไหมคะ
ก็เห็นค่ะก็เราก็คิดว่าเราเหมือนกับเป็นคนที่เราไปถ่าย MV เนาะแล้วเราก็อยากจะโปรโมทงานให้แบบเหมือนเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราเราก็มองในมุมของเราตรงนั้นแต่เราก็เชื่อเราก็คิดว่าเราได้ตัดสินใจทำอะไรแบบ ถ้าคือคิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับใครจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับแต่หลายคนมองว่าเพลงนี้มันขัดกับลุคเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงเหรอแล้วเราต้องเต้นเพลงอะไรอ่ะ
อืม <chuckles> น่าจะเรียบร้อยมั้งแต้ว
อืมก็ไม่ได้อ๋อ <chuckles>
เออรู้สึกยังไงบ้าง <chuckles>
แต่ว่าก็ไม่นะเพลงก็คือเพลงอะค่ะแล้วก็
อืม
มันก็แค่แบบว่าทำให้ทุกคน entertain ได้ก็โอเค
แต่ว่าก็ก้าวข้ามดราม่ามาได้เพลงก็ทะลุ
ปังนะเพลง
เร็วรวดเร็วมาก
ก็ดีค่ะก็โอเคค่ะ
อื เรียกว่าตอนนี้ไปไหนกับแต้วก็จะเรียกว่าก้มต่ำหมดเลยเนาะ
ใช่ก็ใช่หลายคนก็จะก้มต่ำ
เออทำหน้าให้กับแต้ว
ก้มต่ำใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมจริงๆมีวางแผนไหมคะเกิดมากกว่านี้จะไปเต้นที่ไหนดี
จริงๆก็บอกกับพี่ป๊อกไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องคิดเยอะๆแหละอาจจะดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราเครียดเหมือนกันเหรอครับ
อืม ไม่ก็คือก็ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแบบกระแส feedback อะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็เหมือนแต้วแอบบอกพี่ป๊อกเองแหละว่าเฮ้ยถ้าแบบมีคนดูเดี๋ยวเราก็ไปเต้นกันอีกเนาะสนุกดีเราชอบเต้นอยู่แล้วเราก็แบบชวนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบเออสนุกสนุกมากกว่าค่ะ
เรียกว่าขอเลือกสถานที่ก่อน
เนาะ
ใช่อย่าไปเครียดกันมากค่ะเต้นเต้นก้มต่ำดีกว่าค่ะเนอะ
<chuckles> เออ เนาะ <chuckles> เพลงจะได้เรตติ้งดีๆ
ใช่ค่ะอย่าลืมส่งแบบประกวดด้วยนะคะ
<laughs>
อย่างการรับงานเนี่ย แบบว่ามีทั้งได้เห็นแต้วเต้นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นการรับงานเนี่ยเขาจะแบบเปลี่ยนไปบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือมีมุมมอง
ก็ คือเราเล่นละครอยู่แล้วเนอะแต่แต้วคิดว่ามันถ้ามันมีโอกาสในการที่ให้เราไปทำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยกลับมาคณะแล้วก็ได้มาลองเป็นพิธีกรหน้าใหม่อย่างเงี้ยมันก็แบบ
หน้าใหม่
หน้าใหม่ก็เลยแบบมันก็สนุกดีท้าทายตื่นเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ